ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเขาด้วย
เฮ้ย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 
ไม่ใครอ่ะ
ไม่มึงเป็นใคร
ยอกอะไรเนี่ย โอ้ยยอกลูก
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็นไง มันมอมอกับไผ ใครแน่แต่ไปรอหาแสน
วันนี้ตัวเองอยากกินอะไร
ถ้าอยากกินอะไร
ตัวเองดูน่าสินั่นมันหยกแฟนเก่าเขานี่
เฮ้ยใช่เปล่า
อืมก็ยัง อีโลโทเทเหมือนเดิมเลยนะ
ท่าทางเขาเหมือนไปกินแอลกอฮอล์มาเลยนะใหม่
ใช่สิก็ตอนคบกับเขาอะมันกินทุกวันเลยนะตัวเอง
โอ้ไม่ได้สภาพอย่างนี้รับไม่ได้แย่
เนี่ยเขาได้ตัวเองเป็นแฟนดีมากเลยไม่กินเลยสักอย่าง
ดีสุดแล้วใช่
ข้าวก็ไม่กิน ข้าว
ดีสุดแล้ว
ก็ไม่กิน
ไม่ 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 ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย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 
ไม่ใครอ่ะ
ไม่มึงเป็นใคร
ไม่ใครอ่ะ
ไม่มึงเป็นใคร
ยอกอะไรเนี่ย ยอกอะไรเนี่ยมาโวยวายอะไรเนี่ยเนี่ยตัวเองดูสิ
อะไรอะเฮ้ย
ใครจะไปคบกับคนแบบนี้ เช้าก็ออกบ้านเย็นก็ไม่ยอมกลับบ้านเฮ้ยหยุดยอกยา ตัวเองดูสิเขากลัวมากเลยตัวเอง
ไปไปเถอะไปเถอะเราไปเถอะไปกันเถอะ
คืนนี้อะไรไม่คืนเว้ย
ไม่
ไปเร็วตัวเอง
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมังเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
ยก
พี่หยกเป็นอะไรเนี่ย
ยกเป็นอะไรเนี่ยลูกมาร้องไห้ทำไม
ไม่ผมแล้วแม่
อะไร
ผมแล้วแม่
อะไรนะ
ที่บ้านนี่ผมมาแล้ว
โอ้ยไม่ต้องเสียใจหรอกผู้หญิงคนเดียว
จริงไปหาใหม่ก็ได้พี่หยก
นี่เซ็นค่าเหล้าไว้ผมจ่ายอ่ะ
เออแม่ไปจ่ายให้ก็เลิกกินได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะพี่โยกค่อยไปหาผู้หญิงใหม่ก็ได้
ผู้หญิงแบบนั้นนะหาใหม่เธอ
เออจะเสียใจทำไมเนี่ยผู้หญิงคนเดียวเนี่ยก็ดูตัวเองทำตัวสิ
ผู้หญิงอะไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะพี่หยก
ใช่แต่ว่าจะให้ดีนะต้องให้พี่หยกเลิกทำตัวแบบนี้นะลูก
จริงถึงผู้หญิงเขาจะรักอะพี่หยก
รักแค่ไหนถ้าทำตัวอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเอานะลูก
เออทำอย่างนี้ไงผมถึงเป็นเนี้ย
โอ้ช่างมันเถอะมันไปแล้วก็ปล่อยมันทำตัวใหม่จะได้มีคนใหม่เข้ามาในชีวิต
จริง
โปเต้ช่วยปลอบพี่หน่อยสิ
ค่ะ โอโอนะคะโอโอนะคะ
ยกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้าไปไปกินข้าวกันแม่ทำกับข้าวไว้ให้ ไปสุดท้ายเราจะมีใครรักเห็นไหมก็มีแต่พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นแหละ ทำตัวดีๆโอ้ย ไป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 เอาปาเต้หิ้วคนละข้าง น้องเกลเอารองเท้าพี่มา โอ้ยเสียใจอะไรขนาดนี้เนี่ยไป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  เอาไป เอาเอา
ขี่แรงอ่ะแม่ ขี่แรงอ่ะแม่
ไปไปเกลลี่ช่วยกัน เอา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 เสีย
พี่หยกเอ้ย
เอา โอ้ยหยอกลุกลุกลุก ลุกลุกลุก
พี่หยกแล้ว จะหัวเราะกันทำไมวะ